สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็มาพบตามสัญญานะครับ ว่าจะนำเอาหุ่น สอง ตัวนี้ครับ จากเรื่อง Robot Master มาแปลงร่างให้ชมนะครับผมจะเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike นะครับผมผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับครั้งนี้ Robot Master โอ้โหของเก่าเก็บหาดูยากนะครับผมคลิปที่แล้วก็เลยรีวิวผิดพลาดไปนะครับผมปรากฏว่าเข้าใจผิดนะครับตัวนี้นะครับผมอืมเข้าใจว่าเป็นเสือเสือดาวเสือดาวนะครับผมเนื่องจากว่าลีโอนะผมนึกถึงลีโอเบียก็จะมีรูปเสือแล้วก็เริ่มมีจุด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 ในตัวเสือใช่ไหมก็ต้องเป็นเสือดาวแล้วชื่อลีโอจริงๆแล้วเป็นลีโอพาร์คอันนี้ก็ไม่ท่านเอ่อท่านผู้ชมนะครับแนะนำมาโอ้ยพี่นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่เสือดาวมันเป็นสิงโตนะครับผมเออแล้วก็ท่านเอ่อทินพลนะครับก็เขียนข้อมูลรายละเอียดสองสองตัวเนี้ยมาให้ดูนะครับโอ้โหข้อมูลเขียนงั้นอย่างนี้ข้อมูลเยอะมากเลยครับผมไม่สามารถที่จะนำมาบอกมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้รับรู้นะครับผมท่านใดอยากรู้ข้อมูลของสองตัวนี้นะครับผมนะฮะประวัติความเป็นมาตั้งแต่ปีสองพันสี่แล้วนะครับผมอืมเป็นมายังไงท่านลองไปอ่านในข้อมูลที่ว่าท่านธินพลเขียนไว้นะครับเมื่อกี้ที่แล้วนะครับผมดีเยี่ยมขอบคุณมากมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับท่านธินพลนะครับผมข้อมูลของตรงตัวนี้แล้วก็แก้ว่าตัวเนี้ย มันชื่อว่าเลโอฮะบางท่านก็เรียกเลโอ บางท่านก็เรียกว่าลีโอแต่ว่าภาษาลาตินน่ะ นะภาษาละตินบางคนก็ละตินละตินรออาละเลยครับรอลิงนะครับละตินบางคนก็ลาตินนะครับเรียกว่าเลโอลีโอนะครับผมอ่ะจริงๆแล้วแปลว่าราชสีห์นะฮะราชสีห์ก็เป็นดาวพวกจากราศีหรือเป็นกลุ่มดาวเป็นราชสีห์หรือสิงโตนั่นเองนะครับผมอ่ะผมขอแก้ข้อมูลนะครับตัวเนี้ยเอาเป็นว่างานญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นชื่อภาษาลาตินแปลว่าสิงโตนะครับผมอ่ะเรียกว่าลีโอหรือเลโอก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมอ่ะตัวนี้แล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับปรากฏว่าผมวัดความสูงนะครับผมเนี่ยความสูงของเขาอยู่ที่สิบเซนจริงๆแล้วเจ้าเจ้าลีโอนะหรือว่าเลโอนะครับผมไม่ได้สิบเซนนะครับผมขาตรงนี้เขายืดได้ปืดปืดเห็นไหมฮะตัวเขาจะสูงขึ้นผมก็ไม่กล้าดึงคือว่ากลัวมันหักนะครับสูงขึ้นแป๊บโอ้โหตัวเข้ากับสตาร์เซเบอร์นะครับนี่สิบเอ็ดเซนเห็นไหมครับยืดออกมาได้เซนหนึ่งนี่ยืดออกได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้หล่อเท่มากเลยครับผมอ่ะนี่เข้าใจข้อมูลถูกต้องครับต่อไปมาดูการแปลงร่างกันดีกว่าครับตัวนี้ครับสตาร์เซเบอร์เออเซซอเออตัว เอส เอ เซเบอร์ไม่อ่านว่าซาเบอร์มั้งครับผมผมก็งงอ่ะตัวหุ่นหมุนได้กลางตัว action น้อยปึ๊บปึ๊บก่อนจะแปลงร่างนี่เดี๋ยวอาวุธเขานะครับผมถอดออกนะครับผมตรงนี้ดาบนะครับผมผมว่าน่าจะมาเสียบตรงนี้ได้แปบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้เป็นดาบก็เสาอากาศเท่เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับนี่เนี่ยการเล่นบางทีก็ แล้วแต่จินตนาการของเรานะครับผมเล่นยังไงก็ได้นะครับผมนี่นะเพราะไม่ให้เราไม่ได้ว่าห้ามเราเล่นมาเสียบอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับเท่ดีฮะนี่ฮะเอ้าเข้าท่านะครับผมเนี่ยผมก็เล่นผมไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยของเล่นก็ต้องเล่นเนี่ยเสียบมาแบบนี้โอ้นะมีเข้าท่าฮะนี่มาดูการแปลงร่างกันดีกว่าครับผมแปลงร่างนะครับอ่าตูบ transform อ่าแปลงร่างเป็น ยานรบอวกาศนะครับถอดหัวออกก่อนปูบตุ๊ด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 อ่าตัวนี้มาเลย transform โอ้โหมีตัวเล็กข้างในนะครับผม ปืบของแท้เขาจะอ้าขาตรงนี้ออกได้นะครับผมแต่ของก๊อปตนกอฟนี่ไม่ได้นะก็มีแค่นี้ตอนนี้เขามีลูกเล่นอีกแบบนึงนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะเสียบเข้าไปเลยครับเนี่ยแบบแบบแบบนี้ปืบนี้อันนี้ก็พับเข้าพับเสียบไปแบบแบบนี้แบบนี้แล้วกันนะฮะปืบนะฮะเสียบแบบนี้นะฮะปืบนะ นี่ก็จะติดแน่นอันนี้ถือออกมานี่เสียบกันง่ายๆกว่าเยอะปืบนะฮะนี่ของของจริงๆเขาจะเสียบแบบนี้นะครับผมของแท้นะครับผมผมก็ไปดูรีวิวของต่างประเทศมานะครับสองไทยไม่มีใครไม่มีท่านใดรีวิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยก็จะยืนเป็นหุ่นแบบนี้นะครับมือก็ออกมาได้อย่างนี้ยิงปืนได้ตุ้ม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 แบบนี้นะครับผมแต่ว่านี่เราอยากเล่นแบบสร้างสรรค์ก็ไม่ตามใจแล้วของเล่นฮะเสียตังค์ซื้อมาก็แล้วแต่เราจะเล่นแล้วกันนะครับผมนี่ เสียบแบบนี้ก็ได้เห็นไหมฮะก็เท่ดีไปแบบหนึ่งนะฮะจบนะครับผมนี่ก็แยกขาไม่ได้ก็เป็นหุ่นแบบนี้นะครับผมอ่ะแต่นี้เรามาแปลงร่างเป็นยานเอ้ยเป็นเครื่องบินเจ็ตตัวนี้ตัวเล็กก็จะแปลงเป็นเครื่องบินเจ็ตได้นะครับผมถอดมาได้แป๊บใส่เข้าไปนี่เครื่องบินเจ็ตแล้วก็ใส่เข้าไปเลยปึ๊บครับนี้อ่ากดแน่นๆแป๊บ นะนี้เราก็ เอาตรงนี้ออกนะก็จะเป็นปีกปืบปืบสองอัน แล้วก็มีปีกข้างหลังปืบปืบเป็นสี่อันนี่นี่ก็ได้เป็นปืนนะครับเสียบเข้าไปเหมือนเดิมเสียบไปแบบนี้ ปืบกดแน่นๆเห็นไหมครับก็จะบินได้แล้วครับอ่ะทดลองบินก่อนครับบึ้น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  สู้บินได้จริงๆด้วยครับผมเนี่ยฮะเอ้ยไม่ได้โม้นะครับ บินไปตามจินตนาการของเรานะครับ สู้โอเควัดเครื่องบินให้ดูก่อนนะครับผมขนาดไหนทั้งเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลนะครับผมพอเดี๋ยวเอ๊ะลำเล็กลำใหญ่ยาวขนาดไหนยาวใหญ่ขนาดไหนไม่รู้นะครับผมอ่ะ เอออยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเซนครับผมเจ็ดเซนนะครับผมความกว้างของเครื่องบินก็อยู่ที่ประมาณสักสี่เซนนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับโอ้โหสุดเท่จริงๆแล้วครับอ่ะตอนนี้เรามาเอออะไรฮะนี่แปลงตัวนี้มากก่อน transform ตัวนี้เป็นแกนแกนหลักอันนี้เป็นส่วนหัวนะครับผมนี่ฮะแขนขาขยับได้ปุ๊บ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 อ่านี่เรามาดูกันเขาเขาใช้ข้อพับแบบนี้นะครับผมพับแบบนี้เข้าไปปื๊บเห็นไหมฮะโอ้โหลูกเล่นเขาเด็ดจริงๆพับก็ปื๊บเห็นไหมฮะปึ๊บนี่นี่ปึ๊บปึ๊บนี่พับให้ดูนะครับนี่มือเขาจะมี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 เดือยนะครับผมอ่าพับตรงนี้ปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะให้ดูก่อนนะครับผมอันนี้มือก็จัดให้ตรงนะครับผมแล้วเราก็มาใส่ใส่เข้าไปตรงเนี้ยมันจะมีร่องร่องร่องนะครับ ปืบฮะเนี่ยใส่เข้าไปตรงร่องตรงนี้นะครับผมเนี่ยกดเข้าไปตรงนี้ก็จะติดอยู่แน่นปืกแล้วเห็นไหมฮะง่ายมากเลยนี่ฮะก็มีร่องมีเดือยกับรูใส่เข้าไปเลยปึ๊บเห็นไหมฮะ จบนะนี่เอาปีกลงปืบปืบเรียบร้อยเป็นโลโก้ฝ่ายดิเซปติคอนนะครับผมก็เป็นฝ่ายผู้ร้ายนะครับแต่จริงๆก็เป็นพระเอกนะครับผมเป็นพระเอกก็เป็นเป็นฝ่ายเอ่อออโตบอกนะครับผมแต่เนี้ยของก๊อปมันก็ต้องเป็นฝ่ายผู้ร้ายนะครับผมอ่าของก๊อปเป็นฝ่ายผู้ร้ายนะครับก็พับหัวแบบนี้ ก็จบเรียบร้อยแล้วครับผมมิน เกตวันรวมร่างนี่ครับเลยปืบนะฮะเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมก็นึกถึงเกตวันเกตทูเกตทีนะครับผมเอามารวมร่างได้ ใช้พลังแม่เหล็กดูด นี่นี่พับไปแล้วใส่ไปจืดแบบนี้ปืบเห็นไหมฮะยกปีกนี้ขึ้นหน่อยเท่ๆปืบปืบ เรียบร้อยอ่าก็จะได้แบบนี้เอาละครับผมก็จะกลายเป็น Star Saber ก่อนนี้ก่อนก่อนอืบให้มันดีๆหน่อย เล่นของ Knock Off ก็แบบนี้นะครับผมบางทีมันก็มีผิดพลาดมีเขาตัดลูกเล่นออกเราก็ต้องทำใจนะครับผมเอ้าไม่ลงอีกแค่ เออฮะบางทีมันก็เล่นยากกว่าของแท้นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมถ้าว่าเป็นของแท้นะครับผมผมไปดูใน eBay นะครับผมราคาตกอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมนะ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมท่านใดมีตังซื้อก็ซื้อของแท้มาเล่นนะครับ สี่พัน กว่าบาทนะครับเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมเขาขายแยกนะครับผมอ่าส่วนเจ้า Victory Leo นี่ สองพัน กว่าบาทจบแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมก็แปลงแค่นี้เองครับผมอ่ะประวัติความยาวสักนิดหน่อยครับก็อยู่ที่สิบห้าเซนขาตรงนี้พับขึ้นนะครับผมนี่พับอย่างนี้นี่ฮะฮะจะเป็นไอพ่นมีรูไอพ่น บินได้จริงๆโอ้โห สุดๆเรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่ก็ความกว้างความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนจบเรียบร้อยสวยงามเท่สุดๆนะครับผมจบสักทีอ่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งแบบหนึ่งตัวก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับอ่าสวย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  ยืนตั้งตั้งดีๆก่อน ตั้งแบบนี้ดีกว่า ตั้งได้ครับผมนะ จะตั้งยากนิดนึงนะครับผมอ่ะนี้ไม่ต้องตั้งและนอนดีกว่าเอ้าเป็นแบบนี้เป็นเครื่องบินจบเรียบร้อยนะหนึ่งลำนะนี่ดาบตรงนี้นะครับผมอย่างที่บอกก็เสียบเข้าไปแบบนี้ อ่ะผมเห็นในเว็บนอกเขาจะเสียบแบบเนี้ยเสียบเข้าไปตรงนี้เลยมันเสียบไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้เลยครับผมลองดูแล้วกลัวมีดหักอย่างเงี้ยฮะเสียบไม่ได้นะครับผมก็มีแล้วเสียบแบบตรงนี้ได้นะครับผมนี่เสียบแบบนี้นั้นเราไม่ต้องเล่นแบบเขาเราเราก็เล่นแบบของเรา เอาดาบแทงผู้ร้ายตุ้ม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 นะกลับดาบเข้าไปปุ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นด้านหลังปึ๊บนะสวยเท่จบไปหนึ่งลำอ่าเรียบร้อยแล้วครับผมสตาร์ เซเบอร์โอ้โหสตาร์เซเบอร์นะครับต่อไปมาดู Victory Leo Transform จืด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 ถอดปืนออกก่อนนะครับปืนนี้เขาเรียกว่านะครับผมเอ่อ <clears throat> อะไรนะฮะ V shot เอ่อเว้ย V V เอ่อ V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  เอ่อ V cross gun ยังไงครับผมนะ V นะ V shot gun นะครับผมอ่าอันนี้ตรงนี้ว่าเอ่อ V lock เอ่อ V lock gun ครับตัวนี้ V V lock cannon โอ้โหจำผิดจำถูก V lock gun นะครับอันนี้ V lock gun อันนี้ V lock rifle V lock rifle นะครับสีเหลืองๆครับโอ้โหสวยสวยแล้วครับ V lock rifle เป็นปืนไรเฟิลเองครับผมตัวนี้เป็น V V V lock gun นะครับผมปืนดัดได้นะครับผมอ่ะอันนี้เรามาดูต่อครับผมการแปลงร่างก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมเริ่มต้นที่พับขาเข้า transform แล้วก็หดขาเข้าไปเอาขาตัวนี้ลงปื๊บเอาขาหลังก่อนเลยปื๊บปื๊บนะแล้วก็ดันเข้าไปปื๊บนะฮะดันเข้าไปเก็บ ดันเข้าไปเก็บแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองนะดันเข้าไปเก็บให้สุดเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะก็ได้ขาหลังแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าตอนนี้พับขึ้นพับขึ้นสักหน่อยนะครับแต่แล้วตอนนี้ มาดูช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้เขาโอ้โหลูกเล่นดีมากเลยครับผมก็จะเป็นมือนะครับผมนี่ซ่อนแป๊บก็จะกลายเป็นเท้าของสิงโตฮะง่ายมากๆเลยครับผมฮะเราเข้าใจทำลูกเล่นนะครับผมตรงนี้ไม่รู้ว่าจุดๆอะไรนะครับก็แค่นี้เองครับจบนะฮะก็จะกลายเป็นนี่ฮะกดแน่นๆปุ๊บนี่แหละครับผมอ่า Victory Leo ปากตรงเขาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นปากงับงับได้ เป็นสิงโตนะครับเป็นสิงโต Victory Leo ฮ่า ให้ดูใกล้ๆครับฮ่าอ่าโอเคแล้วก็จะแค่นี้เองนะครับ Victory Leo นะครับผมอ่าปีกตรงนี้ก็พับเอาแล้วแต่เราจะเล่นปืนก็ขยับเอาตุ้ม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 แล้วแต่เราจะเล่นนะครับผม Victory Leo ก็แค่นี้เองครับการแปลงร่างก็นะ ไม่ได้ยากซับซ้อนเท่าไหร่นะครับผมอ่าวัดความยาวให้ตัวดูก่อนครับผมอยู่ที่ประมาณสัก เออถ้าเอาจากปืนละสิบสามเซนครับผมสิบสามเซนนะครับให้ดูอย่างนี้สิบสามเซนนะครับผมนะฮะถ้าความกว้างของปีกหรือว่าของตัวก็อยู่ที่ประมาณสามเซนครับปีกนี่ประมาณสักสิบสามเซนครึ่งจบ อ่าทีนี้ปืนของเขานะครับสามารถที่มาติดตรงนี้ได้ ติดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยแล้วแต่เราจะเล่นมันจะมีสองจุดให้ติดนะครับหรือติดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะติดได้ทั้งสองที่นะครับผมจบเลยนะครับปืนเขานะครับผม นะฮะตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนเอาปืนปืนเล็กนี่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันติดที่ไหนแต่ว่าใช้หุ่นถือแน่นะครับผมไม่รู้ติดตรงไหนหาติดหาติดไม่เจอข้างล่างนี่ก็ไม่มีที่ให้ติดอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาปืนตรงเนี้ยมาเปลี่ยนได้ปืนใหญ่เนี้ยใส่เข้าไปนะเล่นได้แล้วตรงนี้มาเสียบเข้าข้างหลังแบบนี้ได้นะฮะ เนี่ยเสียบเข้าไปข้างหลังแบบนี้ ปึ๊บ อ่าการเล่นเราก็ต้องสร้างสรรค์จินตนาการของเราเองครับผมนะอย่างว่าเนาะมันไม่มีถูกมีผิดหรอกครับผมอ่ะเนี่ยเขาก็จะลงล็อกตรงนี้พอดีเห็นไหมครับผมนี่ฮะนี่เป็นการเล่นที่ว่าผมก็จินตนาการเล่นผมไปเรื่อยนะครับผมนะเล่นของเล่นก็เล่นสนุกสนุกแค่นั้นเองครับจบนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Victory Leo นะครับสวยงามมีหางด้วยนะฮะแบบนี้เองนะครับผมนี่ จบแล้วครับผมนี่ก็ได้สองตัวนะสองตัวก็คือหนึ่งลำนะครับผมหนึ่งลำก็คือเป็นยาน Star Saber นะครับผมกับเป็นเอ่อ Victory Leo ฮะเป็นสิงโตนะครับผม แค่นี้เองฮะ เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ได้ดูการแปลงร่างเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูการรวมร่างกันบ้างดีกว่าครับผมนะฮะการรวมร่างจะเป็นแบบไหนยังไงก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับผมผมว่ารวมร่างนี่ยากกว่าการแปลงร่างอีกนะครับผมนะมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับผมนั้นก็ต้องเดี๋ยวไว้ชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บางทีเล่นแปลกๆเขาไม่มีให้เสียบมันก็เล่นยากเหมือนกันเนาะ ยุ่งยากเสียบดีๆก่อน เอาละครับผมอ่าจัดท่าสวยๆเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามนะครับท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าการรวมร่างเขาจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมนะการรวมร่างครับเป็นเออนะครับเออ Victory Saber นะครับผม Victory Saber จะเป็นแบบไหนนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ